นะครับก็คดีดิไอคอนมีความคืบหน้าไปมากนะครับ เห็นได้ข่าวว่าคุณเอกภพ จะแฉนะครับว่าก่อนที่จะมีการ ส่งตัวผู้ต้องหาทั้ง17คน นะครับนะก่อนที่จะมีการส่งตัวมาที่ศาลเนี่ย ได้ข่าวว่ามีการโอนเงินโอนทองไป 8,000 ล้านจริงหรือไม่อย่างไร นะครับเส้นทางเงินที่เขาตรวจสอบนะฮะมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินอย่างไร อันนี้ก็เรื่องแรกนะครับผมเองก็มีสายข่าวแจ้งมาว่า มีรถหรูบางคัน นะครับ ยังไม่ได้มีการยึดอายัดนะครับของกลุ่มผู้ต้องหานะครับมีสายข่าวแจ้งมาก็ฝากตำรวจ นะครับมีรถบางคันนะครับ ยังไม่ได้ยึดอายัดนะครับนะผมได้ข่าวมานะครับ ฝากเพื่อนๆตำรวจน้องๆตำรวจนะครับไปดูแลนะฮะได้ข่าวยังมีอีกหลายคัน นะครับยังมีรถมีอะไรไปฝากไว้แล้วก็มีคนสนิทของเขาเนี่ยเก็บทรัพย์สินก็ยังมีนะ อันนี้ผมได้ข่าวมานะครับแหล่งข่าวในวงการรถหรูเพราะว่าผมก็ทำงานให้บริษัทรถหรูอยู่หลายที่หลายทางอยู่นะครับนะเพราะนั้นก็มีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน และก็มีนักกฎหมายทนายความที่เป็นพวกแม่ทงแม่ทีมของทางผู้ต้องหาคดีดิไอคอนนะครับ ได้ให้คำแนะนำให้บรรดาแม่ข่ายและผู้ต้องหาต่างๆยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินนะครับอย่างที่ผมเรียนไปในรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ผมอยากจะเรียกว่านักกฎหมายทนายสายโจรพวกนั้น นะครับนักกฎหมายทนายสายโจรก็แนะนำให้กลุ่มผู้ต้องหาแม่ทีม นะโอนทรัพย์สินหนีนะครับนะก็อันนี้เขาเรียกว่าโจรนะครับไม่เรียกว่าทนายไม่เรียกว่านักกฎหมายนะครับเพราะคนที่มีความรู้ทางกฎหมายนั้นต้องแนะนำกฎหมาย ในทางที่ถูกต้อง นะครับไม่ใช่แนะทำตัวเป็นโจรเป็นอะไรต่างๆแนะนำให้หลบหนีย้ายทรัพย์สินหนีแล้วก็ยังมีพวก นะครับแม่ทีมต่างๆนะครับ ที่ได้ไปข่มขู่ผู้เสียหายนะครับไม่ให้แจ้งความบอกแจ้งความแล้วช้าไม่ได้เงินหรอก นะมาคุยกับพวกเรานี่เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ให้พวกนี้ก็คือพวกที่ ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานซึ่งเราจะนำไปประกอบในการดำเนินคดี นะครับใครมีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องข่มขู่พยานอะไรต่างๆนะครับ แจ้งมาที่พี่เดนะครับฝากไปยังผู้เสียหายทุกรายนะครับ แจ้งมาที่พี่เดนะครับมีพยานหลักฐานมีอะไรต่างๆพี่เดจะได้ไปส่งให้ปคบ นะเขาจะได้เอาตำรวจไปล็อกคอมันมา ลากคอมันเข้าคุกนะครับเพราะตอนนี้มันเริ่มมีกระบวนการข่มขู่ผู้เสียหายขู่จะฟ้องกลับ นะครับแล้วก็ยังมีพวกเดินสายออกทีวี นะทำตัวเป็นทนายความโฆษกของพวกผู้ต้องหา ว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีแชร์ลูกโซ่คดีนี้เป็นเรื่องขายตรงอะไรต่างนะครับนะครับพวกนี้ก็ตำรวจเขาจับตัวจับตาดูอยู่นะเดี๋ยวเขาจะเรียกมันมาเข้าคุกซะ และอีกเรื่องนะครับสำคัญมากเรื่องววชิระเมธี ตอนนี้ก็เริ่มมีคนแจ้งเบาะแสอะไรต่างๆมานะครับใครมีเรื่องที่เกี่ยวกับววชิระเมธี แจ้งมาที่พี่เดนะจะได้รวบรวมพยานหลักฐาน ดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไป นะครับว่าเข้าไปเกี่ยวข้องไปเทศได้อย่างไงทำไมไปชวนคนลงทุน นะครับชวน คนลงทุนดิไอคอน ทำไมรู้หรือไม่ว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทฉ้อโกงประชาชนไปชวนทำไม ทำตัวเหมือนพรีเซนเตอร์ใครได้มีโอกาสนั่งฟังววชิระเมธี ติดต่อมาหาพี่เดหน่อยใครได้รับความเสียหายจากววชิระเมธีหรือไม่อย่างไรติดต่อมาจะได้รวบรวมพยานหลักฐานส่งตำรวจปคบ นะครับและส่งสำนักพุทธอะไรต่างๆนะครับนะเพราะว่าเป็นพระเป็นเจ้า ไม่ควรไปเทศชวนคนมาลงทุน นะครับและก็บอกให้รีบลงทุนนะ วันเดียวก็เป็นเศรษฐีแล้ว นะครับใครได้รับความเสียหายติดต่อมาหาพี่เดหน่อยนะครับ ทั้ง inbox เบอร์โทรอะไรต่างๆมานะครับเพื่อจะได้รวบรวมพยานหลักฐาน นะไปแจ้งความพนักงานสอบสวน นะครับถ้าเป็นไปได้ก็วันเสาร์บ่ายๆหรืออะไรก็เอากันเลยนะครับมีไหมครับใครเคยไปฟังการเทศของววชิระเมธี แล้วชักชวนให้ร่วมลงทุนกับดิไอคอน หรือใครที่นะหลงเชื่อ คำสอนของท่านวก็แจ้งมานะครับแล้วยังมีอีกคลิปหนึ่งเขาบอกว่าอะไรเนี่ย นะครับใครไม่ลงทุนอะไรดักดงดักดานอะไรเนี่ยนะครับเห็นบอกมี2คลิปนะครับนะ เขาบอกมีสองคลิปนะครับ นะฮะ นะมี2คลิปนะครับเพราะฉะนั้นใครได้รับความเสียหายนะครับและใครพอทราบข้อมูลเกี่ยวกับววชิระเมธีนะฮะเช่นการเป็นบรรยายให้กับบริษัทขายตรงอื่นๆนะครับขายตรงอื่นๆนะครับแล้วก็ไปช่วยเชียร์ช่วยอะไรต่างๆส่งมาให้พี่เดนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์หน่อยส่งมาที่พี่เด พอมีข้อมูลพยานหลักฐานครบถ้วน พี่เดก็จะ มอบหมายหรือเดินทางไปยัง กองปราบเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป การกระทำของพี่เดนะครับเป็นการกระทำเพื่อปกป้องผู้เสียหาย ผมไม่อยากให้ววชิระเวที ท่านวเนี่ย นะฮะหรือบอสวเนี่ยนะผมไม่อยากให้เขามายุ่งเกี่ยวกับบริษัทพวกแชร์ลูกโซ่หรือบริษัทที่ฉ้อโกงประชาชนเพราะว่าท่านเป็นพระดังเป็นถึงระดับเจ้าคุณ แล้วก็มหาเถระสมาคมก็เงียบเป็นเป่าสาก นะสำนักพุทธศาสนาก็เงียบเป็นเป่าสากแสดงให้เห็นว่า เราไม่สามารถพึ่งพาอาศัยหน่วยงานพวกนี้ได้หรือไม่อย่างไร นะ พี่น้องประชาชนก็ต้องจัดการกันเองหรือยังไง นะครับนะ มันดูแล้วแปลกๆนะทำเหมือนว่าพระนี่มีอภิสิทธิ์ชนหรือไม่อย่างไรพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรครับเพราะฉะนั้นใครมีคลิปมีอะไรต่างๆเกี่ยวกับววชิระเมธีนะครับ ชวนลงทุน นะ ตำหนิประชาชนว่าดักดานหรืออะไรต่างนะครับตามที่เป็นข่าวนะส่งให้พี่เดครับ <coughs> ส่งให้ดีเดย์ครับ ส่งมาเลยครับ นะฮะ และเมื่อวานนี้วชิระเมธีก็โพสต์ข้อความเดือด นะตำหนิติเตียนหนุ่มกรรชัยนะครับ ว่าให้ร้ายป้ายสีทำตัวเป็นศาลเตี้ยทำตัวเป็นฆาตกรต่อเนื่อง เป็นพระเป็นเจ้า นะมีความโกรธความโลภความหลงได้ยังไงและไปด่าหนุ่มกรรชัยได้ยังไงครับเราเป็นพระ ใครจะสาปจะแช่งจะด่าเราต้องวางเฉยหรือเปล่าไม่ใช่ไปด่าหนุ่มกรรชัยเป็นศาลเตี้ย หนุ่มกรรชัย นะเอาคนเข้าคุกมาเยอะแล้วพอออกจากคุกมาก็ไม่เคยสนใจเขาหนุ่มกรรชัยเป็นฆาตกรต่อเนื่อง นะครับเป็นพระเป็นเจ้าไปตำหนิด่าทอญาติโยมได้ยังไงไปตำหนิรายการหนุ่มกรรชัยได้ไงเขาก็นำเสนอข่าวตามจริง นะทุกสิ่งทุกอย่างที่โดนชาวโลกตำหนิติเตียน และพูดในทางลบเพราะอะไรเพราะการกระทำของท่านเอง นะอยู่ดีๆไม่ชอบ นะไปเทศเชิญชวน มาลงทุนกับบริษัทฉ้อโกงประชาชนได้ยังไง ไปเชิญชวนได้ยังไงนะครับ นะรู้อยู่แล้วบริษัทพวกนี้นะมันฉ้อโกงประชาชนเนี่ยแล้วไปเชิญมาลงทุนแล้วยังบอกเลยให้รีบตัดสินใจนะ วันเดียวเป็นมหาเศรษฐี นะครับมันควรต้องโดนไหม บอสกันตะถาวรก็ถูกจับไปแล้วติดคุกไปแล้ว บอสมินก็ถูกจับไปแล้ว บอสแซมก็ติดคุกไปแล้วพฤติกรรมเหมือนกับท่านหรือเปล่าครับเชียร์ชวนคนลงทุน ได้ผลประโยชน์ตอบแทนท่านได้ไหมครับได้ครับ1 ล้านบาทใช่ไหม พยานหลักฐานเนี่ยมันชัดอยู่ใน digital footprint เนี่ย พี่น้องประชาชนครับ นะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้เสียหายเคยฟังเคยอะไรต่างๆท่านวอครับติดต่อมาหาพี่เดนะครับ พี่เดจะชวนไปกองปราบ เราจะได้ สกัดกั้นไม่ให้พระระดับเจ้าคุณเนี่ยไปชวนคนมาลงทุนอีก นะครับนะเพราะว่าพระรูปนี้มันก็เหมือนกับพรีเซนเตอร์คนหนึ่งเหมือนกับแซมยุรนันท์ เหมือนกับกันตะวันเหมือนกับบอสมินเหมือนไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียนเชิญผู้เสียหายนะครับใครได้รับความเสียหายต่างๆเนี่ยติดต่อพี่เดครับ นะครับนะเนี่ยแหละครับอยู่ดีก็ไปโพสต์ตำหนิหนุ่มกรรชัยว่าทำตัวเป็นศาลเตี้ยเป็นคนโหดเหี้ยม นะขาดความเห็นอกเห็นใจ นะครับแล้วเป็นฆาตกรฆ่าต่อเนื่องไปแล้วโอ้โห เราเป็นพระ ไปวิพากษ์วิจารณ์ไปด่าทอญาติโยมอย่างนั้นได้ไงครับ นะครับเนี่ยแหละครับตัวเองนะครับ ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดกับตัวเรานะแทนที่เราจะสำนึกผิดนะเรียกเราเป็นพระเนี่ย นะถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้สึกนะ สึกออกมาเลยครับเหมือนแพรรี่ครับ เรียนธรรม9ประโยคครับสึกมาเถอะครับไม่ใช่แค่คนไทย กัมพูชานับพันตกเป็นเหยื่อ นะครับเขมรนะครับเป็นชาวกัมพูชานะครับ ถ้าไม่มีใครพาไปแจ้งความติดต่อมาหาพี่เดเดี๋ยวให้ทนายกุ้งพาไปพบตำรวจนะ กัมพูชาครับโอ้โหนี่แม่งต้องโดนแจ้งข้อหาเขาเรียก นะ เป็นส่วนหนึ่งของอาชญากรข้ามชาติจำคุก15 ปีนะ เนี่ยครับ นี่ครับหนักเลยครับเนี่ยดูนะฮะเนี่ย กัมพูชาก็โดนครับโอ้โห นะกัมพูชา นะครับ ไม่ต่ำกว่า 1,000 คน หลังเพิ่งชำระเพิ่งนำดาราระดับบอสไปเปิดตลาดโอ้ยโดนหลอกเป็นพันนะครับ
พอเดินมาผ่าน
ยุ่งแล้วงานนี้แม่ง โอ้โหบาเลยนะครับเนี่ย นะครับ นะครับส่งมาให้พี่เดนะครับ เดี๋ยวส่ง ให้ทนายกุ้งพาไปแจ้งความให้หมด นะครับนะ นี่พี่เดเมื่อวานนี้ก็บอกนะครับว่าพี่เดบอกทนายบางคนแนะแม่ข่ายรีบย้ายทรัพย์สินหนีโคตรเร็ว นะครับนะครับ นี่ครับ สายไหมต้องรอด นะครับสายไหมต้องรอดนะครับพบเส้นเงินผิดปกติ 8,000 ล้านถูกโอนออกไปก่อนโค้ดแลบดิไอคอนจะถูกจับเพียง1 ชั่วโมง โอ้โห แม่งเท่าไหร่เนี่ย 8,000 ล้านนี่แหละครับ นะครับ 8,000 ล้านครับเพราะฉะนั้นความเสียหายได้แม่งมหาศาลเลยครับพี่น้องครับ นะครับ นะครับ ผมได้รับรายงานข่าวจากแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจนะครับเมื่อสักครู่นี้อ้างว่าได้มีการสอบปากคำ บอสพอลเรียบร้อยแล้ว กรณีเกี่ยวกับพวกลูกกอกเทวดาใครรับเงินรับทองเนี่ยได้ข่าวว่าตำรวจสอบปากคำเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งอาจจะออกหมายเรียกหมายจับหรือว่าอาจจะแถลงข่าวเร็วๆนี้ได้ข่าวเมื่อสักครู่นี้นะเขาบอกว่าอะไรเนี่ยสอบปากคำ นะครับ บอสพอลเป็นคนสุดท้ายครับเหตุผลที่เขายังไม่ได้ส่งตัวส่งวันนี้ก็เพราะว่าเขาสอบปากคำเรื่องเทวดาลูกกรอกเขารู้แล้วเทวดาอยู่ที่ไหนอยู่ในเมืองหรืออยู่ในป่าลูกกรอก นะ เป็นคนเตี้ยๆอ้วนๆใช่นายสอเสือหรือไม่ รายงานข่าวล่าสุดบอกว่าเขาสอบนายพอลเรียบร้อยแล้วบอสพอล นะสอบจนเรียบร้อยแล้วครับ นะครับสอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็รู้นะครับว่า นะเทวดาคือใคร อยู่ในป่าหรืออยู่ในเมือง นะเป็นคนบ้านนอกต่างจังหวัดหรือคนในเมืองนะครับแล้วก็ลูกกอกนะครับไอ้ที่บอกว่าดูแลพี่เดือนละแสน นะ รองเลขาธิการสคบพี่ก็ดันมันขึ้นไป บารมีพี่เส้นพี่ทั้งหลายนะครับนะได้ข่าวว่าไม่รอดทดสอบเรียบร้อยนะครับ อาจจะเป็นบ่ายวันนี้เขาแถลงข่าวหรือเร็วๆนี้อาจจะมีหมายเรียกหมายจับนะครับรู้แล้วนะครับ ว่านายสอคือใครนะครับ อยากจะฝากไปถึงนายสอนะครับช่วยออกมาฟ้องร้องคนพาดพิงหน่อยครับ ดีแต่เห่าอยู่อย่างนั้นน่ะฟ้องร้องเลยเขาจะได้เปิดเต็มที่เลยครับไม่มีใครก็กลัวใครแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะครับบอสพอลยอมบอกแล้วนะครับว่าใครคือเทวดาใครคือลูกกอกครับ นะครับ สอบเรียบร้อยนะครับ รายงานข่าวในทางลับแจ้งว่าบอสพอลได้ให้การกับพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วว่าใครคือเทวดาและใครคือลูกกรอกที่เรียกเงิน100,000 บาทครับ และในวันนี้หลังจากสอบสวนเสร็จในประเด็นเทวดา ตำรวจสอบสวนกลางจะพาไปส่งศาลวันนี้ครับ นี่เป็นรายงานนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็รู้แล้วใครเป็นเทวดานะครับอยู่ในเมืองหรืออยู่ในป่า เข้าประชุมสภาบ่อยไหมหรืออะไรต่างๆเขารู้หมดนะครับเขารู้หมดเลยครับเป็นระดับรัฐมนตรีหรือเปล่า หรือเป็นระดับนายกหรือรองนายกเขาทราบหมดแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ นะครับสมัยก่อนก็ เทวดาก็มีอำนาจสมัยพลเอกประยุทธ์3 ป.แต่ตอนนี้เทวดาตัวนี้ไม่มีอำนาจครับ เพราะว่าเทวดาไปเป็นฝ่ายค้าน และก็มีปัญหากับจันทร์ส่องหล้าทักษิณชินวัตร นะครับเพราะนั้นก็งานนี้ก็แม่งเช็คบิลกันไปเลยทั้งดิไอคอนทั้งเช็คบิลการเมืองพ่วงกันเข้าไปเลย งานนี้แม่งก็ตอกฝาโลงกันไปเลย อยากจะบอกว่าจุกรูเลย นะครับ นะครับนะจบแล้วครับเทวดาครับเพราะตอนนี้คุณไม่มีอำนาจอ่ะ หายหาอย่างเดียวคุณไม่มีอำนาจอ่ะ อะไรกันวะเนี่ย นะครับ จุกรู นะครับ จุกรูนะครับ หนุ่มกรรชัยไปบวชเมื่อปี50ทำไมต้องหนีลงจากเขามาสึกที่กรุงเทพ มันมีอะไรน่ากลัวครับ ตอนไปบวชอยู่กับ พระวอเนี่ยเจ้าคุณวอเนี่ยทำไมมันมีอะไรน่ากลัวหนีลงจากเขาเนี่ย นะครับ ดูหนุ่มกรรชัยที่หล่อเลยนะ โคตรเท่เลยหนุ่มเนี่ย <laughs> สมัยก่อนตลปัดไม่มีดิไอคอน นะฮะปัจจุบันมีดิไอคอนครับ นะครับ นะครับ ตะบะแตกนะเนี่ย แม่เจ้าครับ งานนี้นะครับใครมีข้อมูลเกี่ยวกับววชิระเมธี นะครับแจ้งมานะครับ นะครับส่วนเทวดาเขารู้แล้วนะครับว่า อยู่ในป่าหรืออยู่ในกรุงเทพครับ นะครับตำรวจสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะครับว่าใครคือเทวดานะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับลูกกงลูกกอกเขาสอบแล้วเพียงแต่ว่าเขาจะออกหมายเรียกหมายจับหรือเขาจะทำอะไรต่อไปนะครับก็สอบจากบอสพอเนี่ยแหละเขาบอกหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะเอางี้แล้วกันนะที่ผมได้ข่าวมาแนวนี้แหละไม่รอดแล้วครับใครมีข้อมูลบอสพระอะไรต่างคลิปเคิร์ฟอะไรส่งมานะใครได้รับความเสียหายจัดมาเลยครับ จัดมาจ้า จัดมานะจ๊ะ นะครับ ทั้งพระทั้งนักการเมืองงานนี้ไม่รอดครับเป็นไงครับ ฮะ คนเขาไม่ยอมไปลงทุนไปฟังสัมมนาดิไอคอนบอกเขาดักดาน นี่เป็นพระ นะหรือเป็นแพะกันแน่ครับ สำนักงานพระพุทธศาสนามหาเถระสมาคมจุกรู ยังปล่อยให้ลอยนวลเลยนะครับนี่ครับ ใครไม่ยอมไปฟังการบรรยายดิไอคอนบอกดักดาน โอ้โห ขนาดนี้จะมีความผิดไหมเนี่ยครับ โอ้โห ช่วยกันนวดครับ ช่วยกันนวดครับ โอ้โห ครับเป็นไงครับ นะบอกดักดานอ่ะโอ้โหเอาขนาดนั้นเลยเนี่ยคนก็ไม่ยอมไปให้ดิไอคอนหลอกเนี่ย โอ้โหผมว่าหนักนะเนี่ย ไม่รู้จะพูดอย่างไรเลย เนี่ยคลิปเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ ตายห่าแล้วงานนี้ จะรอดหรือว่าพระ
ผมจะบอกให้มันเป็นระบบ
นะโอ้โหจะรอดหรือวะ โอ้โห หนักแล้วดูแล้ว ตายห่ากันแล้วงานนี้กู รอดไหม โอ้โห เนี่ยครับเนี่ยเต็มไม่หมดอ่ะด้วย นะครับเต็มไปหมดครับ นะ เยอะแยะไปหมดอ่ะ หลายคลิปเลยอ่ะ บาน่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ มันจะรอดไหมวะเนี่ยหลายคลิปเนี่ย ใครได้รับความเสียหายจากพระบอกพี่เดนะเดี๋ยวผมจะพาพระไปเรือนจำจุกรู จุกรู